สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน t ูมานี่โวล l เตนะครับผมสามารถถอนเงินได้ขั้นต่ำเริ่มต้นที่10บาทเลยนะครับเราสามารถทำรายได้นะครับสูงสุดที่1,300บาทเลยนะการทำเงินตรงนี้นะครับเป็นการเล่นเกมง่ายๆนะครับได้เงินเจ่งแน่นอนนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมแล้วอยากมีรายได้เสริมเข้าในส่วนของ t ูมานี่โวลิเตดูได้ในคลิปนี้นะครับแอปนี้เป็นแอปมาใหม่นะใครที่สนใจดูในคลิปนี้ได้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีช anel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทําเงินทูมานี่โวลเลตฟรีนะครับผมเป็นแอปมาใหม่เลยใครที่อยากเล่นเกมแล้วมีรายได้เข้าทูมานี่โวลเลตด้วยนะครับก็ดูได้ในคลิปนี้ว่าวิธีการเล่นเนี่ยต้องเล่นแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมทําเงินทูมานี่โวลเลตกันก่อนนะตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่ กูเกิล Play Store บนมือถือ Android ของเราจากนั้นนะครับผมก็ให้เราดูด้านขวามือในคลิปนะผมจะมีรูปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งตามชื่อได้เลยสําหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทําเงิน t r u e Money Wallet นะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะใครยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับหรือว่าจะทําการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะตรงคอมเมนต์ตักหมดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวิ การสมัคนะครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับการเข้าสู่ระบบเนี่ยมีเพียงแค่2วิธีเท่านั้นนะครับก็จะมีในส่วนของ a c e b o o k นะครับและก็ตัว Google นะครับหรือว่าอีเมลนั่นเองก็สามารถเลือกช่องทางที่เราถนัดสะดวกในการสมัครได้เลยนะพอเราเข้ามาในส่วนของในแอป,ปนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักของแอป,ปแบบนี้เลยนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรามาดูตรงด้านซ้ายมือก่อนนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยจะมี3เมนูเนาะนี่เลยนะครับให้เรา เนี่ยมากดตรงคําว่า id 30บาทแบงค์เขียวตรงนี้เนาะกดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการใส่รหัสคําเชิญนะครับกรอกรหัสเชิญแล้วคุณจะได้รับรางวัลดังต่อไปนี้นะครับก็คือจะได้รับเป็นเงิน30บาทนะครับเป็นตัวเงินเขียวตรงนี้เนาะตัวเงินเขียวนะครับกรอก id ของเพื่อนได้เลยนะครับจะขึ้นตรงด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับมี id หรือว่ารหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยเนาะมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้นะครับซึ่งในส่วนของรหัสเชิญตรงนี้ไม่ได้จํากัดไม่ได้ บังคับเป็นส่วนของการกรอกนะครับมีของใครก็ใส่ของคนนั้นไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ใครจะสนับสนุนนะครับก็อยู่ที่ด้านขวามือจะขึ้นไว้ให้นะครับต่อมานะครับรูปแบบของการเล่นแอปนี้เนี่ยเล่นอย่างไรนะครับเรามาดูทีละขั้นตอนกันเลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมีทั้งหมด3เมนูด้านล่างนะก็จะมีอันแรกเลยนะครับกดเข้าไปอันแรกนะครับอันแรกนะครับที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือนะครับตัวนี้จะเป็นการเชิญชวนนะในการรับรางวัลนะครับทุกๆคําเชิญเนี่ยเราจะได้รับคะแนนนะครับอยู่ที่ 3,300เหรียญทองนะครับแล้วก็เป็นตัวแบงค์เขียวเนี่ยอีก6บาทเนาะนะครับจะมีรหัสเชิญของเราคําอธิบายนะครับในส่วนของกฎนะหนึ่งนะครับผากเพื่อนของคุณนะครับผ่านระดับ5คุณก็จะได้รับไปเลย330เหรียญทองแล้วก็1.5 แบงค์เขียวนะครับอันดับ2ก็20นะครับระดับที่20 50 80เนี่ยก็เรียงไปตามข้อเลยนะครับอันนี้เราก็สามารถไปแนะนําเพื่อนต่อได้นะใครยังไม่ได้ใส่ ID คดีเชิญก็ใส่ตรงนี้ได้เลยต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่2เมนูที่2เนี่ยมันเขียนคําว่าง,งานตัวนี้จะเป็นงานประจานะครับที่เราสามารถทําในส่วนของภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มได้ซึ่งตัวคะแนนเหรียญทองเนี่ยก็จะมีระดับนะครับด้านบนให้เราดูเนาะบรรลุระดับกิจกรรมที่กําหนดเพื่อรับรางวัลเหรียญทองนะครับก็เป็น 1,600เหรียญทองนะครับเราสามารถรับตรงนี้ได้ในการเข้าร่วมกิจกรรมหนึ่งเลยดาวน์โหลดและเล่นนะครับรับเหรียญทอง65เหรียญแล้วก็ตัวหัวใจนะครับกิจกรรมเนาะเพื่อที่จะเลื่อนระดับด้านบนนะครับ15ดวงนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นงานตอบอบ130เหรียญทองได้รับอีก10หัวใจเนาะดูวิดีโอ5ครั้งนะครับก็สามารถดูได้เป็นวิดีโอโฆษณาดูวิดีโอสะสม12ครั้งแล้วก็ผ่านระดับนะครับแล้วก็เวลาที่เราเข้าใช้งานของแอปนี้ครบจํานวน30นาทีนะครับมันก็จะขึ้นให้เรา อันนี้คือภารกิจงานประจําทําได้ทุกวันนะต่อไปเมนูที่3ขวามือกิจกรรมสะสมกิจกรรมสะสมนะครับก็คือให้เราสะสมในส่วนของหัวใจเนาะให้ครบ60ดวงนะครับแล้วเราก็จะปลดล็อกนะในส่วนของแบงค์เขียวเนี่ยเราสามารถ รับภารกิจตรงนี้เพิ่มได้นะสลับแบงก์เขียวมาสามารถถอนเงินได้เหมือนกันเนาะแล้วก็เหรียญทองเนี่ยก็ถอนเงินได้เหมือนกันนะครับอันนี้เราสามารถทําได้เลยนะครับในการเก็บสะสมต่อมานะครับเรามาดูหน้าหลักบ้างนะครับในหน้านี้เนี่ยสตัวด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับนี่เรารู้แล้วเนาะว่ามันคืออะไรนะครับผมอ่ะตัวกล่องข้องขวัญ4หัวใจนะครับกดเข้าไปเลย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นนะครับหมุนวงล้อนะครับเพื่อที่จะให้ครบเวลาถ้าครบเวลาแล้วเนี่ยเราจะได้รับตรงกล่องของขวัญ4ี่หัวใจนะแต่ถ้าตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องสนใจของรางวัลอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ให้เราจริงแน่นอนนะครับอันนี้มันเป็นการเล่นเพื่อที่จะให้ครบภารกิจหรือว่าเวลาเท่านั้นนะครับส่วนของรางวัลตรงนี้เราไม่ต้องกดรับเนาะเพราะว่ามันจะแนะนําเชิญชวนให้เราไปเล่นในส่วนของการพนันนะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำนะให้เราเล่นให้ครบเวลานะครับจำนวน8ครั้งเราก็เล่นให้ครบไปเนาะเล่นให้ครบนะครับถ้าครบ แล้วเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของหัวใจนะครับอันนี้ก็คือไม่แนะนําให้เราเข้าไปเล่นเพิ่มเติมนะ นี่ครับถ้าเรากดกากบาทนะครับมันก็จะขึ้นทํางานไม่สําเร็จนะแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการกลับนะครับถ้าเราแน่ใจแล้วก็กดคงย้อนกลับมานะครับส่วนตัวลูกลูกโป่งนะครับสอันเนี่ยสอันเนาะที่เป็นเลข4ี่เนี่ยมันก็เหมือนกับกล่องของขวัญเลยนะครับวิธีการเล่นนะครับส่วนด้านขวามือนะครับจะมีตัวเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าเนาะในการอัปเกรดตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ในการแต่งตัวละครของเราได้นะครับก็จะมีหมวกมีรองเท้าโดยการปลดล็อกในการดูแอดวิดีโอโฆษณาส่วนตัวรองเท้าเนี่ยจะเป็นการใช้เพชรของเรา นในการอัปเกรดให้มันวิ่งเร็วขึ้นนะแล้วก็สามารถอัปเกรดได้โดยการใช้เพชรของเราตัวเพชรเนี่ยจะได้รับจากการเล่นเกมเลยสำหรับกระปุกออมสินนะครับก็จะเป็นการทําภารกิจนะครับในการทุบกระปุกออมสินจะได้รับในส่งของตัวเหรียญทอง1000เหรียด้วยนะวิธีการทำเนี่ยก็ให้เราดูภารกิจด้านล่างนะครับการทําลายรถถังแบบแอคทีฟนะครับให้ครบ100เนาะเราก็ทําภารกิจตรงนี้ให้ครบนะถ้าเราทําภารกิจครบแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกตรงกระปุกอ,อมสินได้นั่นเอง ต่อมานะครับด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของแบงค์เขียวนะครับสำหรับแบงค์เขียวเนี่ยเราสามารถเลือกถอนรางวัลได้นะสาม้บาท840บาทและก็1,300บาทนะครับอันนี้เราก็สามารถถอนได้ตามเงื่อนไขที่เขากําหนดไว้นะครับมีกฎ3ข้อด้านล่างเนาะในการถอนเงินตรงนี้ผมยังมียอดไม่ครบเนาะถ้าครบยอดเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการถอนให้ในคลิปต่อไปนะต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองนะครับสำหรับตัวคะแนนเหรียญทองเนี่ยก็จะเป็นการถอนเงินเหมือนกันนะครับหนึ่งหมื่น 10,000เหรียญทองก็จะเป็นเงินเท่ากับ10บาทนะครับหรือว่า1,000คะแนนจะเท่ากับ1บาทในการถอนเงินขั้นต่ำนะครับจะเริ่มต้นที่10บาทสาหรับตัวเหรียญทองนะครับเราเก็บครบ10บาทเราก็สามารถถอนได้เลยนะครับกฎของการถอนเงินมีทั้งหมด4ข้อด้านล่างตรงนี้เลยนะต่อมานะครับวิธีการเล่นเกมการเล่นเกมเนี่ยก็สังเกตตรงหน้าจอนะครับจะมีตัวละครของเราสีเขียวมีลูกศรด้านล่างนะครับให้เรากดเข้าไป1่ทีแล้วเราก็เลื่อนแบบนี้นะนี่ครับเลื่อนตามเลย วิธีการเล่นก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะนี่คือขั้นตอนการเล่นเกมนะครับเล่นให้ไปเรื่อยๆนะครับทาภารกิจไปเรื่อยๆเนาะอันนี้คือการเก็บเพชรฟรีนะครับตัวเพชรเนี่ยสามารถเอาไปอัปเกรดรองเท้าการวิ่งของเราได้นะ มันก็จะเริ่มช้าลงนะครับให้เราวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะผ่านด่านนะก็ทําภารกิจตรงนี้ไปเรื่อยๆได้นะครับอันนี้จะเป็นการเก็บเพชรก่อนนะครับอ่าเราก็เล่นๆไปนะตามระบบของเกมได้นะครับ่มันก็จะมีกุญแจนะครับผมไปปลดล็อกในส่วนของด่านสุดท้ายนะอันนี้ก็เป็นเป็นการเปิดกล่องนะครับโดยการคลิกนะแล้วก็ต่อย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 ไปเนาะโอเคเปิดกล่องได้แล้วนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของตัวเพชรมานะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการระดับการคูณนะครับทั้งเพชรแล้วก็แบงค์เขียวเนาะ เราต้องการคูณเนี่ยก็กดดูวิดีโอโฆษณาเพื่อที่จะทําการกดจํานวนการคูณว่าจะรับการคูณเท่าไหร่เนาะผมกดรับด้านล่างพอนะครับอันนี้จะได้รับแบงค์เขียวด้วยนะกดเห็นนะครับผมแค่นี้เลยในส่วนของวิธีการเล่นเกมนะครับเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับตามระดับของเกมเนาะเมื่อเราครบยอดตามจํานวนที่เขากําหนดขั้นต่ําในการถอนเนี่ยเราก็ไปถอนเงินได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของรูปแบบการเล่นของแอปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ